จากผักตบชวา วัชพืชที่อยู่ในน้ำ อยู่ตามแม่น้ำลำคลอง ที่คอยขัดขวางการสัญจรไปมาทางน้ำในกว๊านพะเยา ซึ่งตอนนี้ได้มีกลุ่มชาวบ้านบ้านสันป่าม่วง ได้เล็งเห็นประโยชน์จากผักตบชวา และได้นำประโยชน์จากผักตบชวาเปลี่ยนมาเป็นหัตถกรรมจักสาน จากที่ได้ไปสัมภาษณ์กลุ่มชาวบ้าน ได้มีลวดลายที่ทำจากผักตบชวามากมาย แต่ละชิ้นมีราคาแตกต่างกันไปตามขนาด มีการส่งออกตามพื้นที่ต่างๆ และจังหวัดใกล้เคียง ส่งเสริมให้ชาวบ้านมีงานทำและมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ผักตบนั่นคือก็จะมาสานตะกร้าเป็นกล่องกระดาษทิชชู่จานรองแก้วเป็นถาดวางผลไม้
จากวัชพืชที่ไม่มีประโยชน์มาสู่ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า ที่เพิ่มมูลค่าให้กับผักตบชวา ที่เมื่อก่อนคอยขัดขวางการสัญจรไปมาทางน้ำในกว๊านพะเยา แล้วยังทำให้ปัญหาผักตบชวาที่เยอะเกินไปได้ลดลงอีกด้วย การจักสานผักตบชวาเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความประณีต จะต้องได้รับการเรียนรู้และได้รับการถ่ายทอดจากผู้ที่มีความรู้และมีฝีมือ จึงถือเป็นการสืบทอดงานฝีมือสู่ลูกหลาน ซึ่งทำให้วิถีชีวิตแบบนี้ยังคงอยู่และได้รับการอนุรักษ์ไว้ไม่ให้หายไปตามกาลเวลา